มาวัยรุ่นสาวกรถคอกห้ามพลาดมื้อนี้นำมาตำกันรถระหว่างรีโวหน้าหมูป่า 2.8 กับ D-Max ฉลาม 3.0 ปี 2020 ครับนะรุ่นใดใส่ดีกว่ากันพี่น้องลืมเปิดของเครื่องมาเครื่อง 3,000 รุ่นใดใส่ดีกว่ากันคอมเมนต์นะพี่น้องเฮาร้อยทั้งคู่นะ FC ที่ขับรถคอกอยู่คอมเมนต์นะให้ FC ไอ้ที่กำลังตัดสินใจซื้อแน่ว่า หนาไส้รุ่นไหนหนาไส้กว่ากันหนาออกรถ0 บาทปีแรกงวดผ่อน6,000ทั้งคู่ หลังจากนั้นไปผ่อนราคาเต็มตลอดสัญญาอยู่ที่10,000อันนี้เครื่อง3,000หน้าเดิมคานเดิม นะฝาโปร่งไม่ขยับ รุ่นใดฮะรุ่นใดใส่ดีกัน นะแต่ว่าไอ้บอกไอ้ว่า มันใส่ดีทั้งสองรุ่นแหละขอแค่มึงทำมาหากินขันมึงทำบ่ทำมาหากิน มึงขับรถยี่ห้อหยัง มึงก็บ่รุ่งเรืองครับพี่น้อง โมเมนต์เอาไปจอด โอ้เอาลอยเบ